สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะฮานอยกาชาดจะออกเวลาสี่โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจด้วยนะกดแชร์ด้วยนะครับ จุดไปนะครับศูนย์กับหนึ่งนะศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้านะ ห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับจุดไปนะครับอ่าตามนี้เลยจุดไปเลย จะมันจะจะ เออใครทำอะไร หรือว่าเราเป็นบัตร เราเป็นบัตรเราเป็นบัตร จุดไปนะครับ เอาอีกแล้วอีกแล้ว เอ้ยไม่ทำอะไรเนาะ เป็นบัตรเป็นบัตร ขออภัยด้วยนะครับ ปกติเขาจะทำคลิปใหม่นะถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรครับ ครับ ครับ